ต่อว่าดังครับต่อว่าดังเห็นปากเอาครับ อย่าพัดเร่งแล้วครับปล่อย ปูเองครับปูเอง
เธออย่ามางิงงงิงงงิงทำตัวฟลิงฟุ้งฟิงฟุ้งฟิงแล้วเธอก็ทิ้งทิ้งทิ้งแล้วก็ทิ้งฉันไป เธออย่ามางิงงงิงงงิงทำตัวฟลิงฟุ้งฟิงฟุ้งฟิงแล้วเธอก็ทิ้งทิ้งทิ้งแล้วก็ทิ้งฉันไป
สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาว YouTube ทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโม่ซิ่งปูนด่วนนะครับคลิปนี้ก็อยู่กับผมเช่นเคยนะครับ อ่าคลิปนี้ก็ พาท่านผู้ชมมาชมบรรยากาศภายในหน้ารถนะครับแล้วก็ อ่าชมวิวข้างทางไปด้วยนะครับ ตอนนี้ฝนก็ตกนะครับ ฝนตกปรอยๆนะครับ อ่าเราใส่หัวอาหารมานะครับหัวอาหารลีพัฒนานะครับ สูงมากนะครับสูงสูสีกับคันข้างหน้าเลยนะครับ เพอเพอของผมสูงกว่าคันข้างหน้านะครับท่านผู้ชม อ่าเที่ยวนี้จะสูงกว่าหมวกอีกนะครับ สูงกว่าหมวกอีกนิดนึงนะครับ เวลาเราขับรถ อ่าใส่ของสูงแบบนี้เราก็ช้าๆนะครับ เปิดไฟหมากแสดงว่า เปิดไฟฉุกเฉินแสดงว่าข้างหน้าต้องเบรกนะครับอืมประมาณนี้นะครับเข้าใจตรงกันนะครับ เรา อยู่เลนนี้นะครับ คันข้างหน้าในน่าจะเป็นใส่ขวดหรือเปล่านะครับ หรือไม่ใช่ อะไรยังไงนะครับ อ่าใส่ของสูงนี่ก็พยายามนะครับคือ มันมันขยันหน่อยนะครับขยันยักสเตย์หน่อยนะครับเวลาจอด เข้าห้องน้ำจอดเช็ครถจอดพักจอดพักยางเนี่ยเราก็ไปดูสเตย์ด้วยนะครับไปยัก ตรึงไปตรึงสเตย์เข้าอีกนะครับไปเค็งสเตย์แหละบอกง่ายๆซะ ไปตึงสเตย์เข้าอีกนะครับให้มัน ตึงๆตลอดเวลานะครับ ของผมเดี๋ยว อ่าไปถึงหน้างานนะครับไปถึงที่โรงของนะครับ จะ พาชมอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ นี่เราก็ลงลงเบาๆนะครับ เบาๆน่าจะทำคอสะพานนะครับนี่ ท่อระบายน้ำมั้งท่อระบายน้ำนะครับ อืมต้องเบาๆเลยนะครับไปเร็วไม่ได้ อ่าผมแยกสเตย์ล่าล่าสุดนะครับล้าปะนะ ละ ล่าสุดนะครับอยู่โคราชนะครับ ปั๊ม อ่า โคราชนะครับปั๊มโคราชเพราะว่าจอดอีกไม่ได้นะครับ เพราะว่าฝนตกนะครับตลอดทางเลยนะครับท่านผู้ชม ก็ค่อยๆมาเอานะครับสเตย์ก็ตึง ตึงดีนะครับ อ่าค่อยไปดูอีกครั้งหนึ่งว่าผม อ่าแยกสเตย์ยังไงนะครับบาวยังไงทำยังไงนะครับ ผมก็อาศัยลูกฟุกครับ อาศัยลูกเบิ่งกันเจ้าดูๆนะครับเขาก็เลยมาใส่ ว่าเออมันต้องเห็นจุดนี้จุดนี้จุดนี้เด้อประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ผมก็ใกล้จะถึงแล้วนะครับโกดังนี่จะเปิดแปดโมงนะครับแปดโมงนะครับตอนนี้ก็เจ็ดโมงครึ่งนะครับผมก็ ขี่มาช้าๆนะครับ ขี่มาช้าๆให้แบบว่า ไปถึงเขาเปิดโกดังเข้าไปเลยอย่างนี้นะครับ ถ้าเขาไม่เปิดโกดังนี้ ก็ต้องได้รอข้างนอกนะครับข้างนอกก็ไม่มีที่จอดอีกนะครับ เพราะว่าที่ไปลงนี่มันข้างหน้านี่ข้างหน้าทางเลี้ยวทางเลี้ยวเข้านี่มัน เขาทำถนนนะครับทำถนน ทำถนนใหม่นะครับ มันไม่มีที่จอดทำยังไม่เสร็จนะครับ ความเร็วที่ใช้ก็จะประมาณหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ไม่ได้ขับเร็วนะครับ อ่าเมื่อวานนี้ก็ลงปูนเสร็จนะครับลงปูนเสร็จแล้วก็ตีเปล่าเลยนะครับตีเปล่าไปเอาหัวหารนะครับ ตอนที่ลงปูนนะครับท่านผู้ชม อ่าอยู่ร้านทวีโชคนะครับพอดี <laughs> พูดโทรศัพท์เพลินไปหน่อยนะครับพูดโทรศัพท์เพลินนะครับจนทำให้สเกิร์ตแตกนะครับท่านผู้ชมสเกิร์ตแตกนะครับ อ่าร้านทวีโชคร้านไหนเหรออัน มันจะมีคลิปหนึ่งนะครับผมจะทิ้ง อ่าผมจะ อ่า จะจะทำให้มันอยู่มุมขวาบนนะครับ อ่าลองคลิกเข้าไปดูนี่ร้านนี้แหละครับที่ผมถอดสเกิร์ตออกนะครับคลิปแรกคลิปคลิปเมื่อวานนี่ผมไม่ได้ถ่ายคลิปแล้วก็ทำให้สเกิร์ตแตกด้วยนะครับ ก็เลยเอาไป ซ่อมนะครับซ่อม ซ่อมอยู่ตลาดแคร์นะครับ ตลาดแคร์อ่าช่างเขาตีราคาให้พันห้านะครับ พันห้า พอซ่อมพร้อมพร้อมพ่นสีนะครับพันห้า อ่าถ้าจะเอาอันใหม่นะครับเอาอันเก่า turn นี่อันใหม่จะเป็นเจ็ดนิ้วเจ็ดนิ้วนี่อ่าเพิ่มเงินพันแปดนะครับ ผมก็เลยว่าจะเอา อันเดิมนะครับอันเดิม เพิ่มอ่าเพิ่มเงินพันห้านะครับค่าซ่อมนะครับพันห้านะครับ ยืดซื้อก็ได้เสียเงินเลย อ่า พอดีเพลินหน่อยเพลินไปหน่อยนะครับคุยโทรศัพท์เพลิน ขึ้นร้านไปปุ๊บแตกปั๊บเลยโอ้ น้ำตาจะไหลเลยครับ นี่เราก็จะแซงนะครับแซงเราก็ให้สัญญาณไฟนะครับ ดูรถข้างหลังด้วยนะครับ แซงเราก็อย่าไป อ่า อย่าซิดนะครับซิดนี่ก็คือถ้าเป็นภาษาลาวก็อย่าซิดเนาะอย่าซิดภาษาไทยก็ อย่าออก อย่าอย่าออกตัวแรงนะครับอย่าอย่าเลี้ยวมาแรงนะครับประมาณนี้นะครับ เวลาเราแซงพ้นแล้วก็ค่อยๆเข้านะครับอย่าไป แบบซิดเข้าไปเลยนะครับไม่เอานะครับแบบนี้คือ มีโอกาสเสี่ยงที่จะของพังนะครับสูงนะครับ เราถ้าพ้นพ้นจากหัวรถเขาแล้วก็ตีไฟเลี้ยวนะครับ ตีไฟเลี้ยวเข้านะครับค่อยๆเข้านะครับอ่าค่อยๆเข้านะครับ ดูว่าคันข้างหลังเขาจะเปิดไฟหมากนะครับเปิดไฟฉุกเฉินนะครับ เปิดเพื่อที่จะเออให้ให้พ้นแล้วนะเข้าได้ประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะครับ อ่าบางคนก็ อ่าตีไฟสูงใส่นะครับเปิดไฟสูงใส่ปั๊มมับ อ่า ก็เป็นสัญญาณแบบว่า พ้นหัวรถผมแล้วนะประมาณนี้นะครับเข้าได้ประมาณนี้นะครับ น่าจะอาทิตย์หนึ่งนะครับที่สเกิร์ตจะทำเสร็จนะครับ อ่าถ้าสเกิร์ตทำเสร็จแล้วไม่รู้ว่าจะใส่ต่อหรือเปล่านะครับเพราะว่า รู้สึกว่าผมอยากเปลี่ยนแนวแล้วนะครับอยากลองใส่บังฝุ่นดูนะครับ อ่าใส่บังฝุ่นหน้านะครับ อ่าถ้าใครสนใจสเกิร์ตนะครับ <coughs> เก้านิ้วนะครับ ผมขายต่อ สามพัน นะครับใหม่ๆเลยนะ ผมขายต่อ สามพัน นะครับ ผมไปซ่อม พันห้าร้อย โอ้ได้กำไรอยู่นี่ ท่านผู้ชมนะครับได้กำไรผมไม่ได้กำไรนะครับผมขาดทุนนะครับ ซ่อมมาใหม่ๆเดี๋ยวรอดูอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า อ่าซ่อมมาแล้วมันจะ ใหม่ไหมมันจะแตกมันจะอะไรอะไรไหมนะครับถ้าไม่ถ้าแตกผมก็จะไม่ขายนะครับถ้าเป็นสภาพ อ่าเหมือน ใหม่ๆเลยผมก็จะขายนะครับท่านผู้ชมเผื่อมีใครสนใจนะครับ ผมว่าจะใส่บังฝุ่นหน้าแล้ว นะครับ ใส่บังฝุ่นหน้าโหดๆหน่อยนะครับ วิกเตอร์นี่ใส่บังฝุ่นหน้าน่าจะโหดนะครับ ใส่บังฝุ่นหน้าแล้วก็ทำบังฝุ่นหลังล้อหน้าใหม่นะครับ ความความตั้งใจนะครับ ว่าจะทำแบบนั้นนะครับ ไม่รู้ว่าปัจจัยมันจะพอหรือหรือเปล่านะครับ <laughs> ความตั้งใจนะครับ อ่า ตอนนี้ถอดสเกิร์ตออกนี่โอ้รถว่าเป็นตาเบิงครับพี่น้อง มันจะเป็นหน้าโปโปยังไงไม่รู้นะครับ <laughs> ผมก็บอกไม่ถูกนะครับ เราชินแบบว่าใส่สเกิร์ตนะครับเรามันก็ทรงมันก็จะสวยหน่อยนะครับ เวลาเราถอดสเกิร์ตออกแล้วมัน เป็นหน้าโปโปยังไงบุผมกับอธิบายไม่ถึงนะครับ เป็นหน้าโปโปนะครับ นี่เราก็ค่อยๆออกนะครับ ขับรถสูงๆแบบนี้โอกาสที่จะพังนี่สูงนะครับ โอกาสที่จะ อ่าพังนี่สูง อ่าถ้าเป็นตกหลุมตกอะไรนี่เราอย่าไปซิดออกนะครับ เราก็ตกหลุมไปเลยนะครับ ถ้าเรา อ่า จะไม่ตกหลุมเราก็ ออกตั้งแต่ก่อนจะถึงหลุมนะครับ อืมออกออกเราก็แช่ไปเลยนะครับ แช่ไปเลย แช่สมมุติว่าซ้ายนี่หลุมเราก็แช่ขวาไปเลยนะครับ แช่ขวาเราก็ใช้ความเร็วนิดนึงนะครับ แปดสิบหรือแปดสิบห้านะครับ ต้อง ต้องเข้าใจรถข้างหลังด้วยนะครับ ถ้าแช่ขวาขี่หกสิบนี่ก็ ถึงจะมีคนด่านะครับ มันจะมีมันจะมีคนพูดให้เราได้นะครับ อ่าส่วนมากถ้าผมแช่เนี่ยผมก็จะหลักแปดสิบขึ้นนะครับ ถ้าสมมุติว่าแป้งผมเอียง เอียงซ้ายอย่างเงี้ย ผมเข้าเลนซ้ายไม่ค่อยได้ประมาณนี้นะครับ เพราะว่าถ้าแป้งเอียงซ้ายแล้ววิ่งซ้ายซ้ายนี่ อ่า โอกาสที่จะทำให้แป้งพังนี่สูงนะครับท่านผู้ชม คือเรากะวิ่งตอนกลางคืนนะครับ ประมาณนี้นะครับ อ่า คลิปนี้ก็ bye bye นะครับ อ่า เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ผมก็ใกล้จะถึง ร้านแล้วนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ร้อยเอ็ดแล้วนะครับ ร้านก็อยู่ร้อยเอ็ดนี่แหละครับ บายพาสเลี้ยวซ้ายไปนะครับ ครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิป นี้ก็ bye bye นะครับ